สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีนะครับกับผมนะครับเสือฮอต แห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ สำหรับนะครับสมาชิกท่านใดที่รับชมนะ คลิปเฉลย VIP ของผมแล้วชอบบทวิเคราะห์ฟุตบอลอยากได้ทัศนะ ดีๆเอาไว้ลงทุนในการลงทุนสกอร์สูงแรกนะครับก่อนใครก็ลองแอดไลน์ นะครับไปสอบถามได้ที่ ไลน์ แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มนะครับก็จะมีตัว วี วี ไอ พี เน้นๆทุกวันนะครับจากแอดมินกลุ่มนะโดย ผ่านการโหวตนะครับจากเสือ สิบสอง คนนะครับเพื่อให้ได้ตัวที่ดีสุดเอาไว้ลงทุนนะ แล้วก็มีผลงานกลุ่มนะครับของทีมเสือที่คัดบอลเอาไว้แข่งขันนะผลงานเมื่อคืนก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับนะส่วนตัว วี ไอ พี นั้นก็ นะคู่ของมันโม่นะครับก็ยิงในครึ่งเวลาแรกก็น่าจะทำกำไรให้กับสมาชิกกันไป นะครับ นี่ฮะผลงานกลุ่มนะครับในตัวนี้ ซึ่งในกลุ่มก็มีผมนะครับคอย ให้บอลไว้ด้วยนะครับก็เมื่อคืนผมให้คู่ของ บันก้ากัสไดนะครับพบกับ ซันกริสวินิซิอุส เป็นฟุตบอลลิทัวเนียนะครับเตะเวลาเที่ยงคืนนะคู่นี้ก็ ยิงนะครับ นะในนาทีที่ ยี่สิบห้า ก็ได้น่าน่าจะได้ราคาเอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือราคา ศูนย์จุดห้า เลยนะครับคู่นี้ก็ยินดีกับสมาชิกผู้ที่ติดตามด้วยนะครับ ก็ นะฮะ ฝากอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องของอ่าการติดตามทางช่อง YouTube นะท่านใดที่กดติดตามนะครับนะช่อง YouTube ของทีมงานเสือไว้ก็จะได้รับฟังบทวิเคราะห์ก่อนใครอย่างแน่นอนท่านก็สามารถนะครับนำไปวิเคราะห์นะครับนำไป ฟังนะครับเพื่อเพิ่มความรู้ได้นะครับว่าทำไมเสือท่านเนี้ยถึงให้บอลคู่นี้นะ บอกเหตุผล ด้านราคาแบบไหนอะไรยังไงนะครับนะก็ลองกดติดตามกันไว้นะครับทางช่อง YouTube ของเสือนะครับ รวมทั้งเพจ Facebook นะครับในเพจก็จะมี ตัวแถมอีกมากมายนะครับจากทีมงานเสือนะครับก็แล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับ นะมานำมาบอกในเพจนะครับก็กดฝากฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับนะ ทั้งทั้งสองช่องทางนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ อ่ะนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอล คู่ วี ไอ พี ของผมอีกเช่นเคยนะเป็นฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีกเตะเวลาตีหนึ่งครึ่ง คู่ระหว่าง เอฟ ซี ซูริกพบกับวาดุสนะคู่นี้จับมาด้วยเหตุผลแรงจูงใจล้วนๆนะครับ ก็เป็นนัดสุดท้ายของฟุตบอลลีกสวิสซูเปอร์ลีกนะครับ แชมป์นั้นเป็นยางบอยแน่นอนแล้วนะครับนะ สำหรับคู่นี้ที่เจอกันก็จะเป็นบอลท้ายตารางทั้งคู่นะครับโดย แรงจูงใจนั้นจะไปอยู่ที่ทีมเยือนอย่างวาดุสนะครับ เอาไปดูฟอร์มของเจ้าบ้านก่อนนะครับ เอฟ ซี ซูริกนะแข่งทั้งหมด สามสิบห้า นัดเนี่ยชนะ สิบ เสมอ สิบ แพ้ไปถึง สิบห้า ประตูได้เสียลบเจ็ด เก็บได้ สี่สิบ คะแนน ค่อนข้างจะลอยลำแล้วนะครับ ไม่มีลุ้นอะไรแล้ว ก็ปลอดภัยแล้วนะครับสำหรับคะแนนของ เอฟ ซี ซูริกนั้นไม่ต้องหนีตกชั้นนะครับ เพราะเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่นัดเดียว ต่อให้วาดุชนะก็ไม่ได้แซงครับนะก็จะมีแค่ สามสิบเก้า คะแนน แต่นะครับที่ผมจะมาก็คือทีมเยือน นะครับวาดุช นะ แข่งทั้งหมดเนี่ยสามสิบห้า นัดชนะ เก้า เสมอ เก้า แพ้ สิบเจ็ด ประตูได้เสียลบ สิบเก้า มี สามสิบหก คะแนน ตอนนี้ก็คืออยู่ในพื้นที่ เพย์ออฟ นะครับ กับทีมดิวิชั่นสองนะครับที่จะเลื่อนชั้นขึ้นมา ส่วนซียงนี่ครับนะเป็นตัวแปรสำคัญในวันนี้ก็คืออยู่อันดับสุดท้ายแต่แต้มห่างนะครับ วาดุษเพียงแต้มเดียว ซึ่งถ้าวันนี้วาดุษทำได้เพียงเสมอ แล้วลียงนะครับอ่าซียงนะครับ วันนี้มีคิวต้องเล่นในบ้านเจอกับบาเซิลซึ่งบาเซิลก็น่าจะได้รองแชมป์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเช่นเดียวกันเพราะประตูได้เสียนั้นดีกว่าเซอร์เวต ถึง เท่าตัวเลยทีเดียวนะ บวกไปถึง สิบเอ็ด ประตูนะคงเซอร์เวตคงไม่ยิงถึง สิบสอง ประตูนะครับ เพื่อได้รองแชมป์อย่างแน่นอน ก็คือถ้าซียงชนะ ก็จะมีเพิ่มเป็น สามสิบแปด แซงวาดุษขึ้นไปทันที ซึ่งอันดับที่ สิบ ก็คือตกชั้นอัตโนมัติเลยทีเดียว นะนี่คือแรงจูงใจทั้งหมดในวันนี้ที่ผมจับมา แล้ววันนี้วาดุษแพ้ไม่ได้เสมอไม่ได้นะครับ ถ้าจะปลอดภัยให้ให้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือต้องบุกไปชนะซูริกเลย ปลอดภัยแน่นอนนะครับ แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยครับ แต่ยังไม่ตกชั้นเองนะ แต่ ทีม นั้นจะต้องไปเพย์ออฟกับ อันดับ น่าจะอันดับที่สองหรืออันดับที่สามของลีกสองนะครับ แต่ก็ยังไม่ตกชั้นครับ นี่คือแรงจูงใจทั้งหมดที่ผมจะมาวันนี้ ส่วนฟอร์มที่พบกันนะครับ ซูริกชนะสอง เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยสี่จากห้าเกม นะครับ ก็จบสูงเต็มเวลาสี่จากห้าเกม แล้วก็จบสองประตูขึ้นไปนะครับสี่จากห้าเกม นัดล่าสุดที่พบกันเป็นวาดุสนะครับ เปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสอง นะครับ เมื่อวันที่เจ็ดเดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้ต้องไปเยือนที่บ้านซูริกนะครับ ส่วนฟอร์มของ เอฟ ซี ซูริกเจ้าบ้านในวันนี้นะครับ ชนะหนึ่งนะครับ เสมอสองแล้วก็แพ้สองนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยห้าจากห้าเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะจบสูงเต็มเวลา สองจุดห้า ห้าจากห้าเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน จากนั้นสองจบสองประตูไม่ต้องพูดถึงนะครับ สังเกตดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซูริกเนี่ยเสียประตูมาสี่จากห้านัดแล้วฟอร์มพักหลังก็เริ่มที่จะปล่อยๆแล้วนะเพราะเพราะว่าน่าจะรอดตกชั้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มียิงได้อยู่สี่ สี่จากห้านัดหลังสุดเช่นเดียวกันนะ มาดูวาดุษผู้มาเยือนนะครับ แข่งห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่คือฟอร์ม ฟอร์มถือว่าแย่มากๆเลยนะครับนะแต่ก็นะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกห้าจากห้าเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนจบสูงเต็ม สองจุดห้า นั้นมีเพียงสองจากห้าเกมเท่านั้น นะครับแต่จบสองประตูขึ้นไปมีถึงสี่จากห้าเกมนะครับ วารุษนั้นเป็นทีมหลังรั่วนะครับมากสุดในลีกนะครับเพราะประตูได้เสียนั้นลบเยอะกว่า ซียงด้วยซ้ำนะลบไปถึงสิบเก้าประตูนะครับแล้ววันนี้ต้องมานะครับด้วยแรงจูงใจต้องบุกใส่ซูริกนะครับซึ่งบุกเพลินๆก็อาจจะโดนซูริกสวนเอาก็ได้นะครับในคู่นี้นะผมมองอย่างนี้ นะครับ อ่ะมาดูสถิตินะครับการยิงประตูเสียประตูทั้งสองทีมนะ เริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับซูริกห้านัดหลังเนี่ยยิงไปถึงแปดประตูนะครับคิดเฉลี่ย หนึ่งจุดหก ส่วนเกมรับก็เสียเยอะเลยทีเดียวเสียไปถึงสิบเอ็ดประตูนะครับเนื่องจากช่วงหลังนั้นค่อนข้างปล่อยแล้วนะครับสำหรับซูริกก็เสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดสอง ส่วนทีมเยือนนั้นยิงได้ค่อนข้างน้อยครับห้านัดยิงไปสี่ประตูคิดเฉลี่ย ศูนย์จุดแปด ส่วนเกมรับเสียไปถึงแปดประตูนะครับในห้านัดคิดเฉลี่ย หนึ่งจุดหก ต่อเกม นะครับซึ่งมันก็บวกกับราคาในวันนี้นะครับอ่ะไปดูราคา อ่า สูงต่ำก่อนเปิดมาที่นะครับ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ย ศูนย์จุดแปดห้า นะครับแล้วก็จ่ายฝั่งต่ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันครับปรับเพิ่มขึ้นเป็นที่สามลูกนะครับสูงสามลูกจ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดเก้าสาม แล้วก็จ่ายฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเก้าสาม นะเหมือนเจ้าหิวน้ำนะครับคู่นี้ ไม่รู้จะปรับขึ้นมากินน้ำหรือเปล่านะครับ ส่วนราคาครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับ อันดับเก้าต่ออันดับแปดที่ปปนะครับในตอนแรกนะ ซึ่ง จ่ายให้กับเจ้าบ้านเนี่ย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะในราคาเปิดแล้วก็ จ่ายให้ทีมเยือน ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ปปนะครับแต่ปรับของทีมเยือนลดลงเหลือ ศูนย์จุดแปดสาม จ่ายให้กับ โทษทีครับจ่ายให้กับเจ้าบ้านลดลงครับ ศูนย์จุดแปดสาม แล้วก็จ่ายให้กับทีมเยือน หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ ส่วนราคาพูนะครับเป็นราคาบอลสามหน้านะครับตอนแรกเปิดบอกว่านะครับถ้า เอฟ ซี ซูริกชนะจ่าย สองจุดห้าศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกศูนย์ ถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดสี่ศูนย์ นะครับซึ่งราคาพูของทีมเยือน สองจุดสี่ศูนย์ นะในราคาปปไม่ไม่ได้เป็นราคาที่ การันตีว่าจะชนะเลยนะครับนะเป็นเอ่อเป็นบอลราคาเสมอด้วยซ้ำนะครับ แต่ปัจจุบันครับนะเริ่มนะครับเริ่มให้ความสำคัญไปที่ทีมเยือนนะครับราคาพูปัจจุบันบอกว่าถ้า ซูริกเจ้าบ้านชนะจ่าย สองจุดแปดศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ และถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดแปดศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้น และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดหนึ่งห้า นะ เจ้าก็เริ่มให้ความสำคัญไปที่วาดุสครับ เพราะว่าวาดุสนั้นต้องการ สาม แต้มเป็นอย่างมาก ซึ่ง วาดุสน่าจะบุกเข้าใส่นะครับ ตามราคาและก็แรงจูงใจที่ผมเจาะมาในวันนี้ แต่ตัวเองนั้นมีเกมรับที่ค่อนข้างรั่วที่ได้วิเคราะห์ไป อาจจะโดนซูริกก็ได้นะครับ ซูริกก็เล่นในบ้านครับนะบอลไม่มีแรงกดดันอาจจะเล่นดีก็ได้นะครับนะคู่นี้ นะแต่แต่นะครับย้ำอ่าบอกอีกเรื่องก็คือราคาพู สองจุดหนึ่งห้า กับราคาพูเสมอนั้น ก็ยังไม่ได้เป็นราคาที่ การันตีว่าจะบุกมาชนะ นะครับ แต่เป็นราคาที่ใกล้เคียงนะครับ บนที่ราคาปอปอที่อยู่ในหน้าบอลต่อก็คือพูนะครับพูอยู่ที่ สองจุดศูนย์หก ถึง สองจุดหนึ่งสอง นะครับ แต่ สองจุดหนึ่งห้า นั้นก็ถือ เออ ทุกทีครับ สองจุดศูนย์หก ถึง สองจุดหนึ่งศูนย์ นะ แต่ สองจุดหนึ่งห้า นั้นก็เป็นราคาที่ใกล้เคียงนะครับ คู่นี้ผมมองว่าเป็นบอลราคาสามหน้านะครับ ลุ้นประตูได้จากทั้งสองทีมอย่างแน่นอน นะครับ เพราะทั้งคู่มี เกมรับที่ค่อนข้างรั่วพอๆกัน นะวาดุสต้องการคะแนนอย่างมากวันนี้ต้องทำเกมเข้าใส่อย่างแน่นอน แต่หลังตัวเองรั่วอาจจะโดนสวนได้เช่นเดียวกัน คู่นี้ ผมมองว่ามี หนึ่งหนึ่ง เป็นอย่างน้อย นะครับ หรือถ้าจะให้ชนะก็มองไปที่ทีมเยือนอย่างวาดุสที่จะบุกไปชนะได้ สองหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสกอร์สูงแรกนะครับ เสือฮอตวันนี้ ไปคู่ของระหว่างนะครับ เอฟ ซี ซูริกพบกับวาดุสนะเป็นฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีกเตะเวลาตีหนึ่งนะครับ จากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยอ่านไปอีกเรื่องนะครับ รอราคานะครับในการเข้าทำนะหนึ่งลูกลงมาหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะในครึ่งเวลาแรก ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ